ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อจานี้ไปโปรดรับฟังเรื่องราวในพระมหาปฏิปทานนสูตรซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก แม่ทันจบจะหยุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นเป็นธาตุสี่ธาตุสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสสนามาหาปฏติปทานาสูตรความจริงมหาปฏติปฐานนี่แบ่งออกเป็นสี่แบบคือกายานุปัสสนาหนึ่งเวทนานุปัสสนาหนึ่งจิตนานุปัสสนาหนึ่ง ทำมานุปัสนาหนึ่งแต่ความแต่ว่าความจริงก็น่าจะบอกท่านหลายว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่แล้วแล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่าไม่ได้บอกกันตั้งนี้เพราออะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสำคัญเกรงว่าจะจัดการให้ไม่ทัน เปน็นอนุว่าตั้งแต่หนึง่งอนนาปานบับคนดีอิริยาบทคนดีสัมปชัญญะคนดีแล้วก็มาอาะไรล่ะมาปฏิกูลบับบคนดีท่าสีคนดีนวสีคนดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปัสนามาหาปฏิปทาน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกายก็เปน็นอันว่ารู้กันว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปไปฟังอีกทีหนึ่งเมื่อจบกายานุปัสสนามหาปฏิปฐานก็จะสรุปในข้อน,นี้ว่าเราควรจะรวบรว,รวบรัดในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นี่การปฏิบัติในกรรมฐานเพราะว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติขอบันดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาทสจรณะสิแล้วก็บารมีสิรักษากำลังใจทั้งหมดี้ไว้ให้ครบถ้วนการทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ จะใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาในมหาปติปรานนสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจเมื่อพิจารณาตอนต้นเป็นสมถะสวรมทรงอยู่พิจารณาตอนปลายก็เป็นวิปัสนาญาณถ้าฉลาดในการพิจารณาก็ใช้เพียงมหาปติประานหมดใดหมดหนึ่งท่านก็เป็นพระอระหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นประโสดาสิทธาคานาคา,ารันไม่ได้ท่านก็เรียกยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมักก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ถึงกระไรก็ดีขบันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายโดยทุนนา เรื่องจรณะสิบห้าบรมีสิบมีความสำคัญมากจงอย่าทิ้งถ้าเกิดได้การท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิทธิบาทสีประการเข้าควบคุมจิตก็จะมีกำลังสามารถจะส่งความดีทั้งหลายเหล่านั้นไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะสิบห้าบรมีสิบถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน ทำว่าบรรลุมรคลมันเป็นของยากดีไม่ดีมรผลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพื่อจิตมันหยาบฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะและญาติโยมพุทธบริษัทอย่าทิ้งความดีส่วนนั้นเอาเป็นแดงกันนรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิตรของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายููมิสำหรับธาตสีนี้ตามธรรมบาลีท่านว่ายอย่างนี้พุณณนาจัรรังพิกเวพิขคดังนี้เป็นต้นความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก พิสุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าอาทิวัสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมมอดูก่อนพิสุนั้นหลายแม่ชั้นใดเหมือนกับ คนฆ่าโคแล้วลูกมือเขาบอกคนบู่าโคผู้ฉลาดฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสีแพร่งดูก่อนพิสุทั้งหลายฉันนั่นแลพิสุย่อมพิจารณา ย่อมพิจรารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แหละโดยความเป็นธาตุว่าสิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คือในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟดังนี้พิสุย่อมพิจรารณายิย้งกายในกายเป็นไปภายในบ้าง พิจารณาให้กายในกายเป็นในบรรนภายนอกบ้างพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเรื่องความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกเธอนั้นเพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงนแต่ศักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณายกายในกายเนืองเนือง,อง,อง,องดังนี้แหล นี่ว่าการเทื่องตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศีบรมศาสดาสมมาสมุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> <c oughs> เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันที่ไอ้คนบางหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนะเป็นเรื่องของผมแต่ผูด้เดียว ดีไม่นดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไปใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยผมไม่หนักใจแต่ถ้าเมื่อไรผมรู้มีความรู้สึกตัว,วผมเป็นพระพุทธเจ้าเวลานั้นผมก็มีโอกาสมีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าเจ้นั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใดๆจึงเอาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดามาทรงว่าไว้ก่อนเอาไปเรื่องขึ้นหน้านี้ตามใจความพระบาลีข้อน,นี้ในท่าศสีก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจรารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเรื่องธาตุนี้จะเรียงเหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นี่ตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบคุคคลผู้ฆ่าโคเมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งเอาอเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังแอ้วก็ดูไ้ส่วนหนึ่งเอาลำเลือดนลำเหลืองน้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ทาดไฟ ธาตุน้ำนี่เขาเจอวางไว้ที่ไหนผมก,ก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋หนอโคโตัวนี้ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขาม,มีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสงาา่าผ่าเผย แล้วเวลานี้ถูแแล่แบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็ดูกไว้วทางหนึ่งเอาหนังไว้หนังไ้ทางหนึ่งเอาเนื้อไ้ทางหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไ้ทางหนึ่งมองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครกและก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัวมันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรกมันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียวต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแลบไปไว้เป็นส่วนๆนนี่เราหาความสวยสดงดงามความในความเป็นโคของเธอไม่ได้เลยไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารักเพ็งกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโยคาวายจองหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ในเรื่องธาตุสีนี้ไม่ใช่ไปนั่งภาวนาก่อนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟฮะจะเอากระบาปัวีธาตุเตโชธาตุวาโชธาตุอาโปธาตุยานนี้ไม่เป็นเรื่องก็มาถานกองนี้เป็นด้านสมถะภาวนาในกรอนการพิจารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชือดแล้วความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบเป็นร่างกายเป็นเรือร่างขึ้นมาเนื้อแท้จริงๆของมันก็คือธาตุสี่เือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวันก่อนท่านพูดถึงอาการสามิบสองแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วน เอคาราวนี้ไม่อย่างนั้นเอามารวมตัวกันส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังก็ดีเนื้อก็ดีกระดูกคนดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุบินความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระอขอโทษปัสสาวะเป็นต้น ปัสสวะและน้ำลายเป็นต้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำอาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟขณะใดที่ธาตุทั้งสี่นี้ยังมีความสามัคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใดก็ชื่อว่าธาตุนี้ ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติคําว่าทรงสภาพคงก็เป็นปกติก็สแสดงว่ามันมีการเปล่งปลัง่งมีผิวพรรณวันณะผุดผ่องหน้าดูน่าชมน่ารักน่าปรารถนาน่าชอบใจแต่ว่าธาตุทั้งสีน่นี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติว่าถ้าธาตุไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อยธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำอันตรายสิ่งกันแล้กันธาตุไฟมีความอบอุ่นก็เพื่อให้ธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกันถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำก็ละลายธาตุดิน ทำอันตรายก็ธาตุดินทําร่างกายที่เป็นส่วนของธาตุดินให้มีกําลังย่อดหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรคท่านี้สมมติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ําขาดไปร่างกายก็สูบซีดหมดกําลังเหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ําไปมากๆหมอให้น้าเกลือเป็นการช่วยทานน้ํา ก็จะภูมิพอมีกำลังขึ้นนี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไปมันก็ผอมแงแก่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผีก็ไม่มีอะไรจะดูดีเป็นนั้นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่านประบอกว่าประกอบด้วยธาตุสี นี่การพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรานี่ผมขอพอูดย่อๆเพราะตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกายทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก็กายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ตอนนี้เป็นมิปัสนาญาณเราก็ท่าสี่คือร่างกายเข้ามาเป็นบัตฐาน <c oughs> ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาได้ด้วยทาสี่ ธาตุสี่นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันรวมตัวกันในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีกำลังวางชาดี <c oughs> อันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุดความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มเหมือนกับน้ำที่เขาใส่ไว้เต็มถังมองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจนี่ว่ากระแสน้ําที่ไหลเข้ามาขัางอยู่ในอ่างที่เขากกไว้อ่างเมื่อเต็มมีน้ําเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจเห็นความผ่องใสของน้ํา ตอนนี้สาหรับน้ําที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ําเก่าน้ําที่หลังไห,หลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยั้งไม่ให้ไหลกลับมาใหม่ลอยให้น้ำในอ่างนั้นสงอยู่แต่ภาคทรงอยู่ตามอัตาภาพของมันเองตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบรรยากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็ยันน้อยลงไปทุกทีทุกทีน้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาถึงแทนที่จะมีาบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกันก็เหมือนกับร่างกายของบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาทิ้งมันก็จะพบกับความสุดโทมร่างกายก็จะห่อใจเหี่ยว จะสูกจะซีดไปทีละน้อยละน้อยตอนนี้ก็น่าจะนึกของเรื่อง,ของเขาบริวัตาเทระได้เห็นว่ายาคุณยายของท่านเยาสาวทั้งมีอายุทะงร้อยยี่สิบปีมีผมหงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกงนี่แนสภาพของธาานน้ำา่าุดินธาาุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ในที่สุดคําที่เราว่าดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏมันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้งปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จืดทุกตานี่เป็นอันว่าไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่งงางนั้นเพราะอะไรเพราะความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่าอนิจังมันคลายเข้ามาอนิจจังนี่เป็นวิปัสสนาญาณเนื้อธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดารอเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทํางานบ้างเราว่างจะก,กินกายงานบ้างท่านท่านหลายมีความรู้สึกเหมนอเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยงนี่เป็นกฎธรรมดาของมันแล้วมันก็จะสุดโส,สมโดตามปกติไม่เคลื่อนกับไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏมันก็จะาตายในที่สุดยีงเรียกกันว่าอนัตตานีตาีิองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอาร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักตะวัเหิน มันเป็นที่อาศัยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็น,นเพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเราเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายแล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพรชินสีปรมศราสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างๆอย่างนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปใน่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ทนุถน,ถนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกันค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้เพราะธรรมดามันเป็นอย่างนั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีกถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลกคนที่เป็นหมอมีความฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตายแล้วก็นอกจากนั้นพ่อเขาหมอแม่ขขงหมอญาติเขาหมอปู่ยา่าตาย,ยายญาติพี่น้องเขาหมอไม่มีใครตาย เพราะหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรคแต่ถ้าว่าจะว่าแต่าญาติของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุดอาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก ของร่างกายวัตถุสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกันองค์สมเด็จพระพระุทธกานกล่าวว่าจงถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาคือการเกิดขึ้นและว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี่เป็นธรรมดาการที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็สแสดงว่าจิตของเราไม่ขค่ไาปายึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา <c oughs> ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายเฉันได้แล้วเราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเม,มื่อม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันจะแก่ความเดือดร้อนเมื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น แต่การป่วยไข้ไม่สบายแปรกขึ้นเราก็ทราบชัดว่า,าการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความะสดุ้งสะเทองของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตายเรองทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใช้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไปมันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไปหรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่องค์สมเด็จพระพุทรงท่านบรมศาส,สนดาสอนไม่ยึดถือก็เรียกว่าให้ใช้สกายาทิฏฐิ พิจารณาเป็นตัวตัดกินเลสเ็ากินเลสท,ทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสก,กายยทิธิพิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวเท่านั้นหรือบ้านบ้านเช่าที่อาศัยด้วคราวไม่ชาเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่ออกไม่ขอยอมกลับมาพบกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีกคือ mm hmm. เราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ mm. ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจ mm. ในข้อที่สังโยคน้อหนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฏฐิถ้ารมอย่างนี้ปรากฏขึ้น,สนแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจาชาเสียได้ อาศัยที่เราคิดคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกแล้วก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันนบายภูมิแล้วก็ทำลายการมาฉันทะกับปฏิฆะคือความรักในเพศหรือความโกรธความจำบาดเสียป้องกันการ,การเกิดต่อไปทำกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายัางถือว่าพระนาคาม,มีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติฉะนั้นเมื่อองสมเด็จพระสุนทรสวัสดีโสภาสรงเคราะห์เราแล้วเราก็อย่าตามสมเด็จพระบริทีแก้ปไปอิพันธ์ภานเราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปฌานและรูปฌานเสียตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนและสัตว์ไม่ก็เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะะนิพพานอารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดฉันทะกับราคะคือความใพอใจในร่างกายย้ายมีเกิดขึ้นในจิตความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นย้ายมีขึ้นในจิตความติดยว่วโน่นเป็นของเรานี่เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกาันย้ายมีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิชิวตัดอวิชาชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดทิศก,กายทิฐิท,ทันเองเมื่ออารมณ์จิตขรรบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกกตารมโดนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอาราตผลธรรบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนวันนี้ก็พูดมาถงทงธาตุบับคือธาตุสี มองดูเวลาก็เห็นสมควรกับเวลาต่อที่นี้ไปข้ามรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจงใช้อิริยาบทให้เป็นเวตาปัทยาใสของท่านพิจารณาพระกรรมฐานในท่าสี่และในด้านวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วตามกระแสวะสดธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบพทียแก้ว หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความถึงที่สุดของความทุกข์จะมีแก่ท่านต่อนนี้ไปขอทุกท่านจงปฏิบัติเพืกรรมฐานตามอิทิยาบทที่ต้องการจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี